I switch I'll melt your face off, disappear, I'm your eraser. In the cut just like a razor, murked up in this world, my blazer. I got all the boys on me, I got all the lines on ring. Knock 'em dead, turning heads, I got
all the eyes on me.
Lady face 걸어 들어와 유행 선두자 원하지만 못하잖아.
สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมกับช่องของ NP Master Game ที่อยู่เกมของ One Piece Bounty Rush วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวตัวละครที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับวันนี้เลยนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่ผมเพิ่งสุ่มได้ด้วยนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครของบรูคโอเคนั่นเองนะนี่อยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่นี่นี่ผมได้เวล70นะครับผมมาสุ่มได้2ตัวนะจ๊ะซึ่ง passive กับ skill มาได้ฟังแล้วกันลิ้นพัน <laughs> ลิ้นพันนะโอเค skill แรกชมนะเป็นการปล่อยขึ้นเสียงเพลงไปชมในการตัดเสียงเพลงลงเพลินนะครับ มีผลทับเปียวด้วยนะแช่แข็ง 100%ครับเป็นเวลา 6 วินาทีนะครับพลังโจมตีลดลง 30% ผลของลดการโจมตีลง 20 วินาที cooldown อยู่ที่ 22 วินาทีนะครับผม เป็น skill ระยะกลางนั่นเองนะครับผมskill ที่2ชมใช้ลมหนาวจากยมโลกผ่าไปเรียบร้อยแล้วครับชื่อโคตรยาวก็คือ เป็นนี่ skill นี้เป็นเคาน์เตอร์ชมมาเป็นท่าเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับผมนะ skill นี้ เมื่อเคาน์เตอร์สำเร็จจะพุ่งไปแล้วก็โจมตีใส่ศัตรูให้ติดแข็งนะครับผมพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 30% ชมผลของก็อยู่ในประมาณสัก 10วิชม พลังโจมตีอยู่ที่ 700ชมนะ702นะครับผมแข็ง 6 วิเช่นเดียวกันนะถ้าเคาน์เตอร์ล้มเหลวก็ 561นะครับผมหน้าอัตราเกิดแข็งก็ 50% นะครับผม cooldown อยู่ที่ 34 วินาทีชมส่วน passive นะครับผมอย่างแรกเลยก็คือมีการไฟช็อตแน่นอนกับการชิงหัวใจแน่นอนชมนะแล้ว คุณสมบัติที่2ชมก็คือ ถ้าตัวที่เราล้มเนี่ยเราจะเป็นวิญญาณแล้วก็ไป ตามหาตู้เป็นการติดตามนะครับผมเมื่อโดนวิญญาณเราปุ๊บแล้วก็ตัวก็จะติดแข็งนะครับผมหน้าหนึ่งติดแบบ 100% เลยชมนะติดปุ๊บแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับการโดนของเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับผมประมาณสัก 30% นะครับผมหน้า แล้วก็เราก็ได้เลือดด้วยนะครับผมประมาณสัก 30% เช่นเดียวกันเพราะว่า passive นี้ชมเมื่อ เราทำประตูติดแข็งปุ๊บเราก็ได้เลือดเพิ่มขึ้นมานะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมนะกับ passive ของบรูคนะครับผม skill ที่2นะ passive ที่2นะครับผมหน้า ย่น skill 1ลง 15% และฟื้นฟูพลังชีวิต 30% ชมเมื่อทำประตูติดแข็งนะครับผมนี่ ก็ได้เลือดเพิ่มขึ้นด้วยนะแล้ว skill 1กับ2นี่เป็นแข็งหมดเลยนะครับผมถือว่า เก่งมากครับตัวนี้นะแล้วความเสียหายที่รับลดลง 30% ด้วย skill 2 50% เมื่ออยู่ในธงตัวเองนะครับผมหน้า ก็มีลด skill 2ด้วยนะครับผมหน้า พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 15% เพิ่มสูงสุด 70% จะโดน reset เมื่อโดนฆ่าตายสมนะ และทำประตูเมื่อทำประตูติดแข็งด้วยนะครับผม ถือว่าดีมากแล้วก็นี่มีการฐานะด้วยนะครับผม การฐานะเมื่อต่อเมื่อธงมากกว่า 80%นะครับผมน่าถือว่าดีมากๆเลยนะครับผม เห็นไหมแล้วก็ เมื่อโดนตัวโจมตีระหว่างใช้พารามิเตอร์เพิ่มพารามิเตอร์ยกฐานะปกติ และเสริมแกร่งศัตรูที่เข้าข่ายรัฐกำหนดนะครับผม ก็ประมาณนี้ผมแล้วก็ boost ของตัวนี้ก็คือ boost พลังชีวิตนะผมพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 5%เมื่อรับความเสียหายจากศัตรูมากกว่า 60%ของพลังชีวิตสูงสุดนะผม boost ของคือนี้ก็คือเป็น boost โจมตีนั่นเองนะฮะ สายโล่ boost โจมตีของชมก็อาจจะก็ตีมั้งสาย boost โจมตีก็เน้นแรงๆไว้หน่อยชมเนาะก็ประมาณนี้ชมพาดู gameplay ว่าเป็นยังไงชมไป แต่ว่า gameplay นี้มันเป็น gameplay ที่เป็นโหมดสร้างห้องนะผมพาดูก่อนว่าเป็นยังไงไปเร็ว let's go โอเคครับที่โหมดก่อนสร้างห้องอันนี้เป็นโหมด 80 นะครับน้องๆเขาก็มาช่วยในการรีวิวนะครับผมโอเค ซึ่งมีน้องสองคนเข้ามาช่วยในการรีวิวนะครับมาเป็นเปิดด้วยไคโดกับเอ้ยไม่ไคโดซาโบกับบิ๊กมัมนะชมนะโอเค ซึ่งผมก็จะไปธงกลางนะครับไปลอง passive ดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะผมนะ ใน gameplay เกมนี้นะผมจะไม่เล่นในโหมดที่มี bot นะครับนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ โอเคผมไปธงกลางนะครับนะโอเครอก่อนรอก่อนเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนรอก่อนรอก่อน ออกธงหน่อยออกธงหน่อยออกไปหน่อยออกไปหน่อยเร็วโอเคโอเคนะโอเคหนึ่งธงก่อนนะชมนะ ไม่ต้องเราต้องเก็บธงมากกว่า 80%ถึงการฐานะนะชมเนาะตัวนี้นะครับโอเค บิ๊กมัมโอเคบิ๊กมัมมาเออโอเคบิ๊กมัมตัวนี้กันช็อตนะชมนะทำอะไรไม่ได้นะชมนะถือว่าดีมากเลยนะชมนะการตัวนี้กันโปรด้วยนะสบายเลย <laughs> เผื่อมีโปรชมโปรช็อตอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคนะ โอเคตอนนี้ซาโบมาแล้วชมโอเคเอ้ยเนี่ยเนี่ยล้มละแฟบนี่ไงทำล้มเราได้เลือดด้วยนะชมนะตัวก็ติดแข็งด้วยนะครับนะ โอเคโอเคสวยเพื่อนมาเลยมาเลยอันนี้ซาโบ skill 2นะชมหนึ่งป่ะโอเค กันไฟด้วยล้มปุ๊บ วิญญาณเลี้ยวชมวิญญาณเลี้ยวชมวิญญาณมีเลี้ยวด้วยเนี่ยโอเคโอเคโอเคชมนะวิญญาณมีเลี้ยวด้วยนะเมื่อกี้เนาะโอเคชมนะโอเค skill หนึ่งไปชม skill หนึ่งถือว่าค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันนะผมนะเป็นระยะไกลนั่นเองนะผมโอเคสวยงามนะจ๊ะ โอเคซาโบตีปกติมาจบนะไม่โดนนะไม่โดนอยู่แต่ว่าไม่แค่ไม่ติดไฟแค่นี้ โอเคชมโอเคตีปกติไปตีปกติตีที่หนึ่งที่หนึ่งก็ได้นะจบนะได้อยู่นะโอเคซาโบชมมาซาโบนะโอเค มาซาโบต่อเลยชมนะ มาซาโบมาเบสิกอติมาแล้วลูกตี ซาโบตีช้าไปชมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรารอจังหวะโอเควันนี้ passive เราก็คือทำได้ผลแล้วนะครับโอเคบิ๊กมัมมาเนี่ยไงบิ๊กมัมทำเราล้มปุ๊บเราก็ ปล่อยยานออกจากล่างก็ตีมัมทันทีชมนะแต่ว่าเมื่อกี้พี่ว่าเขาล้มนะชม โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะ มาตีมาตีมาตีมาโอเคตีล้มปุ๊บนี่ไงได้ล้มแล้วยานก็ตีเอ้ยหลบได้ วิญญาณสามารถหลบได้ชมนะมันหลบได้นะวิญญาณเนี่ยโอเคซาโบมา รอบขอให้แก้มือใหม่3 2 1มาเลยพร้อมนะชึบตีมา นี่ไง skill 2มันข้างไกลมากชมเนาะ มันไกลจนออกธงอะ <laughs> มันไม่สมเป็นสายโลเท่าไหร่เลยนะครับนะโอเคนะโอเค อันนี้ เรามาลอง passive อย่างนึงก็คือ passive ไปนะ แช่แข็งป่ะแช่แข็งลองดูลองแช่แข็งดูนะโอเคเพื่อนมา ลองก่อนโอเค skill หนึ่งไปชมถืออุ้ยไกลนะออกนอกธงอยู่นะโอเค มาบิ๊กมัมทำไปต่อเพื่อนเดี๋ยวลองสิ เรียบร้อย skill สองมัมเป็น knockback นะชมนะโอเค skill ปล่อยผีออกไปนี่มันเป็นเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยชมโดนเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะ โอเคนี่ไงติดเคาน์เตอร์ด้วยชมนะโอเค ถือว่าแรงมากชมนะตัวนี้นะเป็นสายโล่ที่มี damage อยู่เหมือนกันนะครับผมนะโอเคต่อไปชุดต่อไปก็คือเป็นตัวฐานหน้านะครับผมนะ เป็นฐานหน้าไปล้อกับ อีกตัวชื่อนะ ไตโลป่ะไตโลมาชมโอเคเดี๋ยวลองกันสองตัวนี้นะครับนะโอเคว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเค มาตัวนี้การฐานะหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวลองเปลอส skill 1กับ2มาโอเคล้มนะชมแล้วก็แช่แข็งเปลอสนะผมเฮ้ยถือว่าเก่งมากนะเดี๋ยวมันหลุมก็ไม่มีอะไรโอเคต่อไปเดโซโลชมตีไปชึบไม่เป็นไรชมไม่เป็นไรแถมผมจะเคาน์เตอร์สวนด้วย <laughs> นี่เคาน์เตอร์สวนไปชมโอเคถือว่า เก่งนะตัวนี้ใช้ได้เลยนะโอเค โอเค skill สามารถสวนได้ชมนะโอเคเปลอส skill นี้ทำอะไรเราไม่ได้นอกจากเราไปอยู่ตรงที่มันล้มมันชมเลยเราโดนหน้าโดนครึ่งหลอดอยู่นะ passive เนาะโอเค แม้ทำเราไม่ได้ชมไปเราทำอะไรเราไม่ได้เนาะนี่ล้มไปเรียบร้อยเธอมีเพื่อนมาบังเราคนที่โดนก็โดนแทนนะชมไม่รู้ว่าวิญญาณมันตี มาตีคนที่ตีเราตีเราหรือเปล่าหรือว่าตีคนที่ใกล้ที่สุดผมก็ไม่แน่ใจชมเนาะโอเคนี่ไงแช่แข็งไปโอเค หน้าตีคนที่ตีเราเนาะมันเลยโดนตีกลับบ้างนะชมเนาะประมาณนี้แหละโอเคไปลอดล้มไปชึบโดนแช่แข็งนะผมโอเค โอเคต่อไปตีล้มชมตีล้มไป ชึบวิญญาณเลี้ยว <laughs> ไปไหนไม่รู้ครับวิญญาณเลี้ยวไปไหนไม่รู้เดี๋ยวขอลองโดนี่ก่อนนะแคนดี้ไม่เด้งก่อนว่าเป็นยังไงเห็นไหมมันโดนขึ้นหลอดชมนะมันก็ไม่ได้กันแต่ว่าล้มนะก็เลยแช่แข็งไปแล้วตายเลยนะโอเค ต่อไปเดโลผมขอตีโบตีไปตีไปไม่เข้าชมนะแถมต้องตีคืนแล้วแถม <laughs> ตายด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้ชมนะสำหรับ การรีวิวบรุ๊คก็มีมาให้ชมมาแค่นี้แหละเนาะชมเนาะ นี่แต่ว่าโมเดลผมให้ ก็ถือว่าให้8เต็ม10นะครับในการมีโมเดลของตัวละครนี้นะครับนะโอเคแช่แข็งไป <laughs> ก็ประมาณนี้ในการรีวิวของบรูคนะครับผมก็มีแค่นี้แหละชมเนาะบิ๊กมัมได้ทำอะไรเพื่อนมาเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างงี้ ก็ขอขอบคุณน้องๆทั้งสองคนที่มาช่วยรีวิวในการครั้งนี้นะครับผมนะก็มีแค่แหละในการรีวิวนะครับผมนะโอเคเนาะ เนาะเป็นไงถือว่า skill เก่งมากแนะนำให้สุ่มใครมีก็ควรสุ่มได้เลยนะครับโอเค จบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้แหละ
ありがとう君がいてくれて本当よかったよ。どんな。